สวัสดีครับ ครับวันนี้อยู่กับนกฮุนไดนีโอพระรามสองนะครับวันนี้นกจะมาคุยเรื่อง การรับประกันรถนะครับถ้าเราออกรถฮุนไดสตาเลียคันนี้ไปแล้วจะมีการรับประกันอะไรบ้างนะครับอันดับหนึ่งที่นกจะคุยเลยก็คือเรื่องเครื่องยนต์นะครับเรารับประกันอยู่ที่ห้าปีนะครับ หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งเครื่องยนต์และเกียร์ระบบเกียร์เนี่ยถึงหมดนะครับอย่างที่สอง ที่เรารับประกันก็คือแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เราให้หนึ่งปีนะครับ สองหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็คือส่วนไหนที่ไม่รับประกันมั่ง นะครับก็จะมีอะไหล่สิ้นเปลืองอะไหล่สิ้นเปลืองมีอะไรบ้างนะครับเช่น น้ำมันเครื่องนะครับก็มีหลอดไฟนะแล้วก็มีผ้าเบรกอย่างเงี้ยครับคือเป็นอะไหล่สิ้นเปลืองนะครับ อย่างที่สามก็คือยางที่เรารับประกันนะครับยางเรารับประกันอยู่ที่สองปีนะครับ ห้าหมื่น กิโลนะครับตัวนี้เรารับกันให้ แล้วก็การมีบริการ กรณีที่ลูกค้ารถอ่ะมีปัญหา นะครับไม่สามารถขยับได้ ทางเรามีบริการฉุกเฉินให้คือไปรับรถลูกค้าที่บ้านและไปส่งที่โชว์รูม เราจะให้ฟรีอยู่ที่สามสิบกิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเกิดเลยสามสิบกิโลเมตรไปก็คือกิโลเมตรละยี่สิบห้าบาท อย่างที่สองถ้าลูกค้าไม่อยากไปโชว์รูม ลูกค้าอยากให้ไปส่งที่บ้านหรืออยากให้ไปส่งที่อู่ของลูกค้าเองนะครับ เราฟรีอยู่ที่สิบห้ากิโลเมตรแรกนะครับ หลังจากนั้นน่ะเราก็คิดกิโลเมตรละยี่สิบห้าบาทแต่ถ้าเกิดเลยห้าสิบโลไปอันนี้คือเป็นการเหมาจ่ายอยู่ที่การระยะทางที่ลูกค้าคุยกับทางเรานะครับตัวนี้อย่างต่อไปที่จะคุย คือเราสามารถปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับถ้ามีปัญหานะครับเราสามารถโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตัวนี้ ถ้าเราลืมกุญแจอีกอย่างหนึ่ง ลืมกุญแจเนี่ย เรามีบริการให้สิบห้ากิโลเมตรนะครับก็คือไปและกลับนะ คือเราทางเราจะเอากุญแจรถไปให้ลูกค้าจากบ้านลูกค้านะครับไปให้ลูกค้า สิบห้ากิโลเมตรแต่ถ้าหลังจากนั้นเราคิดกิโลเมตรละยี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำมัน เราให้เป็นปีนะครับปีหนึ่งเนี่ยเราให้สิบลิตร นะครับตรงนี้ก็คือมีบริการ เบอร์โทรของฮุนไดนะครับเบอร์โทรของฮุนไดศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด สี่ เก้า สี่นะครับเบอร์นี้เลยนะครับถ้าเกิดมีปัญหาเราก็โทรไปหาทางฮุนไดได้เป็น call center นะครับปรึกษาน้ำมันหมดแบตเตอรี่หมด โทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับลูกค้า คลิปหน้าผมจะพามาดูการ ดูแลเครื่องยนต์การรักษาการ ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะนะครับ วันนี้นกทีม บี นะครับได้ขอลาลูกค้าไปก่อนฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ